ถ้าศัลยกรรมมันคือคำตอบ ชีวิตมันไม่ควรยุ่งยากกว่าเดิม เพราะว่าแผลมันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตลูกค้าถามมาเยอะมากในเรื่องของการแก้แผลหลังการผ่าตัดศัลยกรรม Direct Lift ปัจจัยเรื่องแผลเป็นเนี่ยที่ทุกคนจะต้องรู้อย่างแรกมันก็คืออาจจะเป็นเรื่องของผิวของลูกค้าเอง พันธุกรรม อย่างที่สองอาจจะเป็นเรื่องของการเย็บนะคะ ความลึกของแผล การเย็บตื้นเย็บลึกอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยออนไม่รู้การแก้ไขกล้ามเนื้อต่างๆ แต่ตำแหน่งของคิ้วมันเป็นตำแหน่งที่เราอาจจะต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา บางทีหลังการเย็บมันจะมีการเคลื่อนไหวอาจจะเป็นปัจจัยในเรื่องของการเกิดแผลคีลอยด์ส่วนประเด็นหลักของเรื่องนี้ก็คือลูกค้าจะบอกว่าจริงๆ หมอบอกรายละเอียดแล้วว่าจะเกิดแผลเป็นบริเวณนี้ และวิธีการแก้ไขการรักษาต่อก็คือ การไปเลเซอร์คิ้ว การไปเลเซอร์แผลเพื่อลดรอยแผลเป็น และการสักคิ้ว หมอมักพูดเสมอว่าการสักคิ้วช่วยบดบังได้ หมายความว่าการศัลยกรรมนี้ไม่ได้จบภายในครั้งเดียว คุณจะต้องเจอกับ 1. การไปเลเซอร์ซ้ำๆ 2. การที่ต้องไปนั่งเจรจากับช่างสักคิ้ว แล้วต้องวิเคราะห์กันว่าแผลแบบนี้ทำได้ไหมทำเท่าไหร่ คิดค่าแก้ยังไงทำได้แค่ไหน ปกปิดได้หมดจริงไหม ส่วนตัวจากใจออนคิดว่าการทำศัลยกรรมที่ดี คือการทำศัลยกรรมที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม มีทางเลือกอื่นไหมในการยกตา ออนก็ทำตานะตอนก็เย็บ2ชั้นไปเลย อาจจะ sub brow lift เอาแผลไว้ใต้คิ้ว หรือถ้ายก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 เอาแผลไว้ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมคือเอาแผลไว้ที่อื่น ที่ไหนก็ได้ ที่ไม่ใช่บริเวณกลางหน้าผากคนที่ยังไม่ทำหรือกำลังตัดสินใจ ได้พิจารณาอย่างถ้วนถี่เห็นยังไงลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะคะ